ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผม PlayByB วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Final Fantasy เจ็ด นะครับ เป็นภาค original เนาะไม่ใช่ภาค remake เพราะว่าภาค remake เนี่ยยังไม่ port ลงใน พี ซี เนาะยังอยู่ในพวกเครื่องคอนโซลอยู่ก็เลยกลับมาเล่น ใน ภาค Origin แล้วกัน original ไม่ใช่ Origin โอเคเราเป็น New Game เลยดีกว่า จริงๆก็มี Continue แล้วแหละ แต่ก็คืออัดไว้แล้ว แต่ก็ไปกดหยุดอัดเฉย ก็เลยต้องมาเริ่มใหม่ เสียดายมากเลยเมื่อกี้ โอ้อัดไปนานมาก แต่ต้องมาอัดใหม่เนี่ย ก็คือ ซีรีส์นี้ก็ผมจะไม่การไม่ทำการแปลให้แบบสดๆเนาะจะทำซับไว้ให้แทนเพราะ เผื่อแบบแปลพลาดแปลอะไรแล้วก็คือเรากันพลาดไปเลยไง ทำซับไปเลยดีกว่า ถ้าบางทีถ้าซับตรงไหนก็ทำผิดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็ต้องขออภัยไปก่อน โอเคตอนนี้ก็อยู่ในฉาก ดวงดาว เหมือนเป็นท้องฟ้าเลยเนาะ น้องเอลิส ของเราทำอะไรอยู่ อืมถือดอกไม้มา ตอนนี้คือฉากในเมืองเนาะเป็นฉากเปิด เขาเรียกอะไรเปิดปกซีรีส์นั่นเอง อยู่ที่ section ไหนเนี่ยน่าจะเป็น section หนึ่งเนาะ อ่ะ คือทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแปด section นี่ก็คือเมืองมิดกาเนาะ เอ๊ นี่คือภาพเมื่อปี ปีอะไรวะ แต่มันเขียนว่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ยี่สิบสามปีอะเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคฉากรถไฟมาแล้ว อืม ตอนนี้บิ๊กกระโดดลงมา ทุ่มไปเจสซี่กระโดดถีบ เวทโดดลงมา แล้วลุงบาลิตเขาเรียกลุงแล้วกัน อ่านี่คือตัวเราเนาะ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอ้ามีคนเดี๋ยววิ่งยังไงแล้ววิ่งผ่านไปยังไงแล้วทิ้งไว้ให้เราเนี่ย ตอนนี้ชื่อเรายังเป็น ex soldier อยู่เนาะ คือเป็นทหารเก่านั่นเอง ตีเรามาแค่เจ็ดงั้นเหรอ โอเครอรอเจ้าตัวปุ่ม time เนี่ย หลอด time มันเต็มแล้วถึงจะตีได้ Level up ไม่ได้ของเลย เข้าไป เดี๋ยวเข้ามาคุย มาคุยกับบิ๊กก่อนเนาะ ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่ม Avalanche เราเป็นกลุ่มที่อยู่เป็นขั้วตรงข้ามกับชินระนั่นเอง โอเค เราก็ต้องแนะนำชื่อเราไป เราก็ชื่อคราวเนาะ เลือกไปเลย เราไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ มีการสายหน้าด้วย <laughs> เอ คือตอนนี้เรามาทำภารกิจเนาะ เพื่อไประเบิดไอ้เครื่องกำเนิดพลังงาน เอลุงบาเรต บาเรตโต มาสอนเรานะว่าวิ่งยังไง ซึ่งเราก็วิ่งเป็นละ นี่เราต้องมาทำลายเครื่องพลังงานมาโก้เนาะ มาโก้ พูดซะ เครื่องพลังงานมาโก้เนาะ โอเค เราวิ่งตามบิ๊กไป แถวนี้ไม่มีอะไรอ้อ จะบอกแถวนี้ไม่มีอะไรเลย เจอมอนเฉย โอเค ตีไปก่อน รอแถบเวลาขึ้นในครบก่อน ตีมัน ไม่ได้ของอะไรด้วย โอเค ไป เราตามมาฝั่งนี้ต่อ เราจะไป เรา spoil quest แล้วกัน ก็คือเราต้องไปวางระเบิดที่เจ้าเครื่องปฏิกรณ์เนาะ เตาปฏิกรณ์มาโก้นั่นเอง โอเค ตอนนี้บาเลตเข้าร่วมปาร์ตี้แล้ว เราต้องไปคุยกับบิ๊กเนาะให้บิ๊กเปิดประตูให้ แล้วก็คุยกับเจสซี่ต่อ ให้หนูเจสซี่เปิดประตูให้ เจสซี่เปิดประตูให้หน่อย โอเคเราต้องกดปุ่มเนาะเพื่อจะลงไปชั้นล่าง อืม โกรธโกรธแล้วนะ โอเควิ่งออกมา เดี๋ยวเราต้องวิ่งตามเจสซี่ไปก่อน แต่ไม่คิดว่าจะเจอ โอเคแค่สองตัว เลือกเป้าหมาย ต้องรอให้เขาตีเราก่อน เรียบร้อย พอบาลิตมาก็มีเสียง ในตำนานเลย โอเควิ่งวิ่งวิ่ง ข้ามไป โอเคตอนนี้คือเจสซี่สอนเราลงบันไดเนาะ ลงตามเจสซี่ไป นี่ กำลังจะพูดว่ามีของอยู่ตรงนั้น โอ้โหสี่ตัวเลยเว้ย ทำตัวเดิมไปก่อน เฮ้ยตายเฉย เจ็บโอ้ย ยิงไปบาเรต โอเคได้ potion กับอีเตอร์มา เอเตอร์เนาะหรืออ่านยังไงก็ไม่รู้ โอเคเขาบอกให้เราเนี่ยปีนลงมาข้างล่างนี้ ตอนนี้คือเราต้องไปกับบาเลตสองคนละ อ่าโอเค มันลูดเสาลงไม่ได้เสียดายมาก เอ้า เจอตัวอะไรอีกเนี่ย กี่ตัวเนี่ย What the fuck ตีตีเครื่องก็ได้ ตี machine ไปก็ได้ <laughs> ทำไมเราเจอของใหญ่เลยวะเนี่ย ยิง ไม่ตายด้วย เดี๋ยวให้คลาวตี หุ่นยนต์ไปก่อนเนาะ ส่วนบาเลตตีคนไป โอ้โห miss ด้วย บาเลต ตีให้โดนนะลูก อืมบาเลตโดนหนักเลย โอ้เขาบังคับให้เราใช้ limit มันอะ Big Shoot ไม่ต้องละ กะว่าจะเก็บ limit ไว้ใช้ซะหน่อย โอเค ได้ potion มา มาตรงนี้ก่อน มา save ก่อน โอเค เรา save ทับไปเนาะ เนี่ยอุตส่าห์เล่นไว้ โอเค เรา save เสร็จแล้วเนาะ เราก็มาวางระเบิดดีกว่า โอเค ตรงนั้นไงที่เราควรจะวางระเบิดนะ ไปเลยบาริส โอเค ก็คือบาริสจะให้เราทำเนาะ บาริสเร่งแล้วแหละตอนนี้ โอเค มาแล้ว บอสของเรา เลือดไม่เพิ่มด้วย เออ เราปล่อยให้มันตีก่อนเฉยเลย โอเค ใช้สายฟ้าไป แปดสิบแปดเนาะ อืม ใช้หาง สายฟ้าใส่ไปเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราใช้ลิมิตได้ละ เดี๋ยวเลือกเพิ่มเลือดให้คลาวก่อนเนาะ กันคลาวตายไว้ เพราะบาเลตเนี่ยเลือดยังเหลือสองร้อยกว่าอยู่ยังโอเค โจมตีกับสายฟ้าไปเรื่อยๆแล้ว แล้วก็เพิ่มเลือดให้ตัวเองซะบาเลต โจมตีธรรมดาใส่บ้างอะ โอ้ ตอนนี้คือยกหางแล้วเนาะก็แสดงว่าเดี๋ยวจะโดนเลเซอร์ เลเซอร์เทเทลเลเซอร์ อืมโจมตีไม่โดนบาเลตด้วย คราว บาเลตใช้ potion ให้คราวก่อน กันคราวแตก โอ้โหเข้าแค่ เท่าไหร่เอง โอเคเพิ่มให้ คราวก็ใช้ให้บาเลตบ้าง เดี๋ยวถึงตาบาเลตก็คือใช้ limit Big Shoot อืม Big Shoot ยังเข้าเยอะกว่าที่คราวตี โอเคตอนนี้เลือกเป้าหมายละ สายฟ้าไป แปดสิบแปดเรียบร้อย จะขึ้น Attack ทำไม นี่เราเก็บของฮิวไว้ได้ด้วย โอเค level up ทั้งคู่เลยแล้วก็ได้ Assault Gun เนาะซึ่งเป็นอาวุธของบาเรต